สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน อ่ะวันนี้ไปทำงานกันนะคะ ไม่หนาว แค่เย็นเย็น <laughs> โอเค โอเค วันนี้จะมาเล่าเรื่อง ที่ เอ่อ ประสบการณ์เมื่อตอนวัยเด็กที่ไปเจอ เห็นงูมีหงอน คือ เมื่อก่อนเนี่ยเป็น บ้านหลังเดียวอยู่กลางทุ่งนา ก็คือ อยู่กับพ่อกับแม่ตอนในวัยเด็กก็พ่อแม่พาอยู่ทุ่งนาตลอด ไม่มีไฟฟ้าไม่มีรถ ไม่มีแม้แต่รถจักรยานค่ะ เดินค่ะ จะไปไหนก็ต้องเดินเอา ก็ วันหนึ่ง พ่อก็ชวนไปเก็บผัก ก็จะเดินไปเก็บผักที่ไกลมาก คือบ้านอยู่อีก ที่หนึ่ง แล้วก็ จะไปเก็บผักอีกที่หนึ่ง คือบ้านอยู่ อยู่นาทุ่งนาบ้านหนองหนองเสียดแดง แต่จะไปเก็บผักที่คลองวังแก่งค่ะ คลองวังแก่งก็คือเดินไปประมาณ ถ้าเดินลัดทุ่งก็จะประมาณแปด แปดกิโลประมาณนั้น เจ็ดแปดกิโล แต่กิโลเมตร แต่ถ้า ไปตามถนนที่รถวิ่งณปัจจุบันก็สิบเอ็ดกิโลค่ะ ก็คือ ที่ เมื่อก่อนก็คือเวลาหน้าแล้งอะมันจะแล้งมาก ที่บ้านไม่มีคลองก็จะแห้งหมด ไม่มีผักไม่มีอะไรกิน ก็จะมีแต่ทุ่งนาแห้งๆ ก็ไป ชวนพ่อชวนไปเก็บผักที่คลองวังแก่ง ก็จะมีผักกูดผักหนามผัก เอ่อผักกุ่ม แล้วก็ต้น ต้นที่เหมือนกอข่าก็คืออีเลว เฮ้ยไม่ใช่อีเลว เอออีเลวก็มี ใช่อีเลว ก็คือเหมือนข่า มันจะมีอีเลวสองอย่างอีเลวแดงอีเลวขาว <coughs> ผักชุนทุกชนิดที่กินได้ก็คือ พ่อก็ชวนไปประมาณหลังจากกินข้าวแล้วประมาณบ่ายโมง พ่อก็พาเดิน ลัดเลาะไป พาเดินผ่ากลางทุ่งนา
De én szerintem ez jogos, hogy nem.
การที่เล่า เล่านี้ กับ ที่ให้ดูนี่มันคนละโซนกันเลยนะคะ ที่นี่ก็แห้งแล้งเหมือนกันตอนนี้ เดินผ่านไปไปทุ่งนาก็เริ่มตั้งแต่ต้นคลอง ไม่ใช่ต้นคลองอยู่ตรงปลายคลองหน้าถ้ำลอด ถ้ำลอดปัจจุบัน <coughs> โอ้ที่วัดถ้ำลอดที่หน้าถ้ำลอดก็น่าเที่ยวนะคะ เป็น ที่ถ้ำลอดก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวมีถ้ำเยอะ ก็จะเก็บคลองดูหน้าด้านหน้าของถ้ำลอดก็คือคลองวังแก่ง เก็บตั้งแต่ บริเวณ เหนือหน้าถ้ำขึ้นมา ก็เลาะขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงวัง สองคนพ่อลูก ก็ ขึ้นต้นกลุ่ม เจอยอดกลุ่มก็เก็บยอดกลุ่ม เจอ ผักอะไรก็เก็บผักอันนั้น คือทุกชนิดก็เก็บกลับมากินที่บ้าน กลุ่มก็เอามาไว้ดอง ก็พอขึ้นต้นนี้ ลูกก็รอดไปขึ้นต้นข้างหน้า ก็สลับกันอยู่อย่างนี้จนกระทั่งมาถึงที่วัง วังนั้นน้ำไม่แห้งค่ะ วังนั้นชื่อวังแก่ง ณ ปัจจุบันก็ยังอยู่ น้ำไม่แห้งเหมือนกัน อุ้ยเดี๋ยววิ่งข้ามถนนก่อน ไปทำเวรสายด้วย โอเค ไปถึงหน้าวัง พ่อติดอยู่อีกต้น กลุ่มอีกต้นหนึ่งลูกก็รอดไป เดินไปเดิน ก่อนจะถึงวังน้ำตรงนั้นน้ำไม่แห้งก็ มันก็ไม่มีต้นกลุ่มมีแต่ผักหนามก็เก็บเลาะเลาะจนถึงไปถึง บนคัน ที่เขากั้นน้ำไว้ ขึ้นไปยืนอยู่บนคันเพื่อมองหาผัก มองไปในวังน้ำข้างหน้า ก็มองไปเห็นงูตัวหนึ่ง ลอยอยู่เหนือน้ำ แต่งูตัวนี้มันแปลกประหลาดมาก เป็นตัวสีเขียว เขียวสวยมาก แล้วก็ มีหงอนสีแดง หงอนมีอยู่สามแฉกเหมือนคล้ายๆกับหงอนไก่เลย ไม่ได้เหมือน ไม่ได้เหมือนหงอนที่ รูปพญานาคนะคะ ก็เลยคิดว่า งูประหลาดมีหงอน ก็ยืนมอง ยืนมองงู ที่ลอยน้ำอยู่ ไอ้เจ้างูตัวนั้นก็หันมามอง ด้วยตาข้างซ้าย สีแดงอีก อู้ ก็ยิ่งแปลกประหลาดในใจ แต่ว่าตัวไม่โตนะคะ ประมาณเท่าแค่แขน ก็ยังบอก แปลกน้องงูประหลาดงูมีหงอน ตัวสีเขียวตาสีแดง และช่วงลำตัวของเขาก็คือลอยอยู่ เกือบ พ้นน้ำทั้งหมด เหมือนเหมือนลักษณะเหมือนงูยางที่ลอยน้ำอ่ะ ปกติงูจริงๆอ่ะ ถ้าลอยน้ำอยู่ในน้ำ เขาจะแค่สันหลังแค่ปริ่มน้ำขึ้นมาให้เห็นเฉยๆ แต่อันนี้เขาลอยหมดทั้งตัว แล้วชูงู คอขึ้น สูงพอสมควร แล้วก็ได้หันมามองเราอีกต่างหาก ก็แปลกมากเลยก็เลยแบบเอองูประหลาดแฮะ ก็ยืนมองกันอยู่แป๊บหนึ่ง ก็ น่าจะเกินห้านาทีแหละ ก็ยืนมองด้วยกันก็คือส่งสายตามอง <laughs> อย่างประหลาดมหัศจรรย์ ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็พอดีพ่อเสียงพ่อเดินมาท่านด้านหลัง กำลังหันไปเรียกพ่อ พ่อพ่อ มาดู งูประหลาดสิ เสร็จแล้ว พอหันมาอีกที เอ้า งูหาย พอพ่อขึ้นมาถึง หันมาหางู เอ้างูไม่มี โอ้พ่อ เมื่อกี้หนูเห็นงูประหลาดว่างั้น พ่อก็บอกไหนวะ ตาฝาดหรือเปล่า <laughs> ก็เลยแบบทุกวันนี้ก็ยังแคลงใจอยู่ว่าเขาพยายามเข้าไปหาในอินเทอร์เน็ต ว่างูมีหงอน มันมีด้วยเหรอ หาเท่าไหร่ก็งูสายพันธุ์มีหงอนก็ไม่เห็นมี ก็เลยงงว่าเออ มันแปลกพิลึกกึกกือ <sighs> ก็เลยว่าทุกวันนี้ก็เลยงงว่า ใช่พญานาคไหม ก็ยังมีคำถามในหัวใจตลอดมา ว่ามันใช่ไหมอ่ะ แต่ก็ <laughs> มีด้วยเหรอ แต่ก็เชื่อว่าพญานาคมีจริงนะคะ เพราะว่าเคยฝันเห็นเหมือนกัน แต่ตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะว่าอายุตอนนั้นแค่ประมาณสิบสามขวบสิบสามขวบมาเอง ก็ยังงงๆอยู่ แล้วไม่มีทั้งโทรศัพท์ไม่มีสื่อสารใดๆทั้งสิ้น จะไปไหนทีก็ต้องเดินเท้า อืม ตอนนี้ลบกี่องศาเนี่ย มือเย็นมากเลย ไม่ใช่ใส่ถุงมือ ฮู้ นะ เรื่องงูมีหงอนก็ ประมาณนี้ค่ะ แต่ ยืนยันได้เลยค่ะ ว่ากลางวันแสกๆไม่ได้ฝัน เห็นด้วยตาของตัวเองด้วย น่าจะปัจจุบันก็ยังพยายามหาในอินเทอร์เน็ต ใครเขาบอกงูมีหงอนตรงไหนตรงไหนที่ขึ้นมา ก็เข้าไปดู แต่ก็ไม่เคยเห็นที่จะตรงกับที่เห็นเลย เฮ้อ ก็เลยทำให้กังขาอยู่ทุกวันนี้ว่า ใช่พญานาคไหม มาคิดอีกทีว่าถ้าเป็นพญานาค ท่านสามารถปรากฏตัวให้เราเห็นได้ทุกที่ และทุกรูปแบบที่ท่านอยากให้เราเห็น ก็ยังมีความเชื่ออยู่นะคะว่า พญานาคมีจริง อุ้ยลบสาม ว่าแล้วทำไมมันเย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าลบเท่าไหร่ นี่ค่ะเวลา อ่ะนิ่งๆ นี่ค่ะลบสามองศา เจ็ดโมงสี่สิบโอ้ยต้องรีบไปทำงานแล้วค่ะ ต้องรีบไปทำเวรแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันหน้ามาเล่าเรื่อง ดวงไฟประหลาดให้ฟัง แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปุนปูน